ทำอะไรครับเนี่ยวันนี้
เก็บผักหนามค่ะ นี่ สงสัยไหม ทำไมเรียกผักหนาม นี่ไงคะ เห็นไหม ก้านเขาเนี่ยมีแต่หนาม ถ้าแก่แบบนี้หนามแข็งนะคะ ระวังหนามมันตำด้วยเนาะ แต่ถ้าอ่อนๆเนี้ยสามารถจับได้นะคะ หนามมันจะไม่ตำ อันนี้ว่าผักหนามนะคะ เอาไปทำอะไรได้บ้าง ต้มผัดแกงทอด เอาไปดอง อร่อยมากนะคะ นี่ ผักหนามนะคะ เก็บผักหนาม ที่สวนสมรมกำแพงแสนนครปฐม มีผักหนามให้เก็บให้กินนะคะ นี่ เป็นผักบ้านๆที่อร่อยนะคะ ดองได้ด้วย โอ้โหทุกคนดูยอดสิ เนี่ย
เดี๋ยวโฟกัสที่ยอด
ดูยอดนะคะ
อ่ะโฟกัสที่ยอดแล้ว
ยอดอวบมากเห็นไหม ดูก้านดิ อันนี้แบบปลอดสารออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้อะไรเลย ตามธรรมชาติเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย ดูขึ้น
เนี่ย
เยอะมาก
ปลูกในร่อง
เยอะมากเลย
รกหน่อยครับ ฝนตกดี วันนี้จะเอาไปทำอะไรกิน
ว่าจะเอาไปแกงส้ม
สองเมนูนะครับ วันนี้ วันนี้ วันนี้หมุดหมายมาจะมาเอาหนึ่งได้หน่อไม้นะครับ แล้วก็ผักหนาม แล้วก็ผักบุ้ง
กำไรของการทำสวนแบบผสมผสาน เราก็จะมีอันดับแรกเลย มีให้กิน มีให้แบ่งปัน แล้วก็มีให้ขาย กินนี่แบบว่ามีกินหลากหลายมากนะ
แบ่งจนแบ่งเพื่อนด้วย
แบ่งแบ่งปันด้วย แบ่งพี่มิตรด้วย
เพี้ยก็กินนะครับ เพี้ยกระสอบก็มา
ทุกคนดู ทุกคนดูยอดนี้สิ
ดูยอด
ดูดูยอดดิ
อันนี้
เนี่ย ไปดองอร่อยมากเลยนะเนี่ย
โอ้โห
หนามแบบนี้เขาจะไม่ตำนะคะ หนามเขาจะนิ่มกินได้นะ
ต้นพันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย
ต้นพันธุ์เอามาจากสวนสมรมที่สุราษฎร์ค่ะ แปลงของพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะคะ คือพ่อแม่เจี๊ยบเนาะ
วิธีที่อยากมีผักหนามกินแล้วก็ผักใต้กินนะครับ
ต้องมีเมียคนใต้
ต้องมีเมียคนใต้ครับ เอาเมียมา เดี๋ยวต้นไม้มาเองครับ
ผักมันตามมาไหม
ใช่ไหม
สวนสมรม ใครจะคิดว่านครปฐมกำแพงแสนจะมีผักหนามให้กินเธอ มีใบก็เอากินหมดแล้ว
พอยัง
รังเยอะ เก็บนู่น
เดี๋ยวต้องไปเอาที่อื่นต่ออีกเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บอื่นอย่างอื่นต่อนะ
เก็บไปแจกชาวบ้าน
แปลงนี้เป็นแปลงอะไรเนี่ยคุณเจี๊ยบ
เป็นสวนสมรมกลางนา
แปลงสวนสมรมกลางทุ่งนานะครับ
ปรับเปลี่ยนจากที่นา มาทำสวนแบบผสมผสานจะเอาเนี้ยตกน้ำไหมเนี่ย
ปรับจากที่นานะครับ ที่นา สองไร่ครึ่ง ปีหนึ่งก็ได้ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้ามาทำสวนแบบเนี้ย ดับแรกได้ของกินครับ ลดการซื้อ ใช่ไหมคุณเจี๊ยบ
ใช่แล้วถูกต้อง
แล้วก็คือ แล้วก็ขายผลผลิตได้ด้วย ได้มากกว่าทำนานะครับ แล้วก็ไม่ต้องไถด้วยนะครับ ทีเดียว
ใครกินผักหนามเป็นมีนะ ตอนนี้ได้ผลกำลังออกเลย
เนี่ยครับ แปลงเนี้ย รอตัดหญ้านะครับ เนี่ยรอบๆนี่จะเป็นทุ่งนานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเก็บอย่างอื่นต่อนะครับ
น้ำ
บ๊ายบาย ลาไปกับผักน้ำนะครับ
ผักหนามเขาจะคู่กันกับผักกูด
ครับ ผักกูดที่บ้านก็มีนะครับ
นี่
ครับผมสวัสดีครับ
น้ำสวยๆ